ผักกินกับลาบไก่แล้ว บักถั่วพู กระเจี๊ยบ แตง ผักกระเฉด ยอดผักกระเฉด ได้แล้ว สิกลับแล้ว เก็บแล้ว อันนี้เที่ยงเคิ่งเด้อค่ะนี่ ก็เห็นบ่ว่า สวนตุ๊ข่อย สวนตุ๊ข่อยมันบ่มีแดด ไม่มีเลยค่ะ บ่าย 2 บ่าย 3 ก็ไม่มีแดด เพราะต้นไม้ใหญ่มันหลาย แต่ตรงมีแดดก็มี ร่มรื่นไหมจ้า เห็นบ่จ้า มีแฮงเนาะ ปานอยู่บ้านร้อยเอ็ดเอาโลดเว้ย ดีคัก ดีคัก ทักทายเพื่อนๆ นะคะ เที่ยงเคิ่ง ให้กำลังใจเด้อ มื้อนี้คนท้อหลายว่า เชฟใหญ่ๆ แหม เพิ่นได้ล้านวิว เพิ่นได้จักเหรียญว่า ได้กล้วย แล้วบอกว่า 1 ล้านวิวได้ซื้อกล้วยกินหนึ่งหวี 31 เหรียญบ่ ก็คงท้อล่ะค่ะ ระบบอาจจะไม่เหมือนเดิม เพราะการปั่นเงินเดี๋ยวนี้เขาเน้นเนื้อหา ปฏิสัมพันธ์ก็ต้องเน้นคุณภาพการปฏิสัมพันธ์ หมายความว่า เห็นเชฟผัดกะเพราทวนๆ อยู่ เราต้องเว้าเรื่องผัดกะเพราเด้ค่ะ พูดเรื่องผัดกะเพรา บ่แม่นมาทักทาย yes hi บ่เฮ็ดเงินให้เพื่อน ได้วิว เห็นบ่ ล้านวิว ได้กล้วยหวีหนึ่ง มันสะท้อนให้เราเห็นว่าเราต้องเร่งปฏิสัมพันธ์แบบมีเนื้อหาด้วย เพราะเพื่อนทำคลิปมีเนื้อหาแล้ว แต่ตัวเรานี่แหมค่ะ ต้องไปปฏิสัมพันธ์ หรือว่าไปเว้าพูดคุยกับเพื่อนแบบมีเนื้อหาให้ตรงด้วย คันบ่ตรงก็เห็นบ่เพิ่น โอ้ย ข่อย 1 ล้านวิว เพิ่นออกมาโพสต์ เราก็เลยรู้สึกว่า รูปแบบมันเปลี่ยน ถ้างั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เราต้องปรับ เพราะเราสมัครใจมาแล้ว คันเฮาบ่ปรับ เฮาก็ปิดโหมดมืออาชีพไปเท่านั้นแหล้ว แม่นบ่ หมู่เจ้าว่าคือข่อยบ่ เพราะนี่มันเป็นโอกาสอันดีแหมค่ะ โอกาสอันดีที่เราจะปรับปรุงตัวเอง เพราะเชฟใหญ่ยังออกมาบอกเลยว่า 1 ล้านวิวได้กล้วยหวีหนึ่ง <laughs> ของเฮาบ่ 100 วิว ข่อยยังเต้นงอบๆ เลย เต้นดีใจหลายได้ 100 วิว เพิ่นได้ล้านวิว ก็บ่รู้ค่ะ มันเป็นขั้นบันไดอยู่ สิ่งที่ข่อยดีใจคือเพื่อนให้ข่อย บ่แม่น AI ก็ซ่าง ข่อยสิพัฒนาเจ้าของต่อไป ข่อยบ่หยุดแค่นี้เด้ ข่อยก็เลยดีใจ เพิ่นก็คงจะเคยดีใจคือข่อยนี่ล่ะ เชฟใหญ่ก็ได้เนาะ บ่เป็นหยัง ปรับปรุงเจ้าของเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆ เมื่อระบบเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยน ขอบคุณค่ะเพื่อน